สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อดาวแม่เพลิน Family นะคะ วันนี้นะคะเพลินก็จะมาแกะกล่องพัสดุที่เราสั่งปากกา pencil นะคะ ของ iPad Pro สิบเอ็ด จาก ลาซาด้า วันนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ พัสดุก็มาถึงแล้วเรียบร้อย นี่นะคะให้ทุกคนดู นี่มาถึงแล้วนะคะ เราสั่งวันที่ ยี่สิบเก้า ก็สินค้าก็มาถึงตอนเที่ยงวันที่สองนะคะ ก็ประมาณ สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง ประมาณ สามวันนะคะ ถึงแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ทุกคนดูนะคะ ว่าสินค้าที่เขาส่งมาข้างในเป็นยังไง แล้วก็วิธีการใช้งานนะคะ โอเค เรามาแกะกันเลยค่ะ นี่นะคะเราสั่งปากกา ปากกา iPad Pro สิบเอ็ด มาวันนี้ส่งถึงวันนี้เราจะมาแกะดู โอเค แกะเลย
ยังไง
ชื่อที่อยู่ครบไหม ถูกไหม อ่า แกะไปดิ แกะข้างล่างก็ได้ อ่ะ แกะตรงตูดก่อน กล่องมาเรียบร้อยบุบนิดนึง ปากกา โอ้ อันนี้ก็เอาออกมาเกิน หลุดเฟรม
อ้าว
ปากกาที่เราสั่งจาก ลาซาด้า นะคะ มาถึงแล้ววันที่สองสิงหา เราสั่งวันที่เท่าไหร่นะ อันนี้คือใบอะไร นี่คือใบเสร็จนะคะ ราคา สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก โอ้ย ภาษีทำไมแพงจัง สองร้อยเก้าสิบสาม บาท อ่า อันนี้คือปากกา มีอะไรในนี้
มีปากกาแล้วก็มีที่กัน
อ่ามีที่ กันกระแทกนะคะ ที่เขาส่งมาให้เรา มีแค่สองอย่างนะคะ Pencil
Apple Pencil รุ่นสอง
Apple Pencil เออ เออ ดูไหม อ่านก่อน ครบไหม
นี่ จะมีอันนี้ นี่ อันนี้คือแท็บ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 แบบมันจะเป็นคนละรุ่นกัน
ตรงรุ่นไหม ดู
ตรง นี่จะเป็นรุ่นสองจะเป็นแบบนี้ไหนอะ
นี่แหละ
จะเป็นแบบนี้จะไม่มีหัวเปิดตรงนี้ ถ้าเกิดเป็นรุ่นหนึ่งจะมีหัวเปิดตรงนี้ให้ชาร์จกับ iPad รุ่นรุ่นก่อนหน้านี้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นชาร์จแบบใช้แท็บแท็บเอาอะ
อ่ะแกะ
<laughs> เปิด นี่นะ ดึงมันจะเขาจะมีให้ดึงตรงนี้
อ่ะ อ่ะ เอากล่องออกก่อน อันนี้เก็บไว้ เห็นตีน <laughs> เออ ชึบ นี่นะคะที่เราสั่งของจาก ลาซาด้า ชึบชึบรู้สึกตื่นเต้น <laughs> ตั้งแพงใช่ไหม นี่ อ่ะ เอามาลองดูสิเป็นยังไง
ปากกาในนี้ก็จะมีปากกาแล้วก็มีอุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือเครื่องใช้ ให้ให้ดู
เปิด
นะคะเอามาลอง
อ่ะ
ก็แกะ
อะไร ตัดก่อน อ่ะตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะมาทดสอบปากกาที่เราสั่งมาจาก ลาซาด้า นะคะอ่ะ อันนี้คือการชาร์จแบต
อันนี้ การใช้แบต
ก็ติดเข้าไปเลยนะคะติดเข้าไปใน iPad ของเราเลย อ่านี่คือชาร์จแล้วนะคะ เขาก็จะชาร์จนี่
พอจะใช้ใช่ไหม
อ่าจะใช้ก็
อ่ะเดี๋ยวเอาแค่เอาแค่แอปนี้ก่อน
อืม
มันใช้ได้ทุกแอปเลยนะคะ
อืมเออก็พูดไป
แล้วก็ถ้าเราจะใช้ใช่ไหมแล้วก็เอาออกมาใช้ได้เลยเพราะเมื่อกี้เราชาร์จแล้ว กดตรงปากกาใช่ไหมก็เราจะใช้ก็เขียนเข้าไปเลยเขียนถ้าเราจะเปลี่ยนหัวปากกาเป็นยางลบให้แท็บสองครั้งตึ๊ดตึ๊ด ก็จะเปลี่ยนเป็นยางลบเห็นไหมตึ๊ดตึ๊ดลบได้ นี่ นี่แล้วก็แท็บปุ๊บปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนเป็นยางลบถ้าเกิดเราแท็บอีกรอบปุ๊บปุ๊บก็จะเปลี่ยนเป็นปากกา อืม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ทำอะไรได้บ้าง
ทำได้วาดรูป
อย่างเดียว โอ้โห
วาดรูปแล้วก็อย่างอื่นได้ด้วยนี่นี่นี่หนูนี่มันหนูวาดเอง อันนี้หนูวาดกับมือก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนวาดอะไร
อันนี้คือหนูวาดรูปกับมือหนูก่อนเห็นไหมถ้าเกิดเรามีปากกาเราก็จะใช้แบบละเอียดได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขียน
โอเคนะคะถือว่า
แค่นี้
เรียบร้อยนะคะใช้วาดรูปใช้เขียนได้
ใช้แบบว่าเขียนแบบพวกรายงานก็ได้เดี๋ยวหนูเอาตัวอย่างรายงานให้ดู แม่สต็อปก่อนได้ไหม
โอเคนะคะ ถือว่าโอเคเรียบร้อยไปนี่นะคะ เพลินก็จะเอามาให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราถ่ายรูปที่เรา หลังจากที่เราถ่ายวิดีโอแกะกล่องไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะให้ทุกคนดูใกล้ๆนะคะ นี่คือกล่องปากกา pencil นะคะ นี่คือปากกานะคะ pencil ของ iPad Pro สิบเอ็ด ที่เราสั่งจากเว็บ ลาซาด้า ไปเมื่อวันก่อนนะคะ ก็ได้มาแล้วเรียบร้อยนะคะ เราสั่งวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สินค้าก็มาถึงวันที่ สอง สิงหาคมนะคะ ตอนเที่ยงก็ประมาณ สอง วัน สาม วันนะคะ ก็มาถึงแล้วเรียบร้อยเราก็แกะให้ทุกคนดูแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้กล่องประมาณนี้ ก็ทดลองให้ทุกคน ดูแล้วเมื่อกี้นะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ถือก็ใช้ได้นะคะทุกคนเนาะ ถ้าใครอยากได้ปากกาก็สามารถสั่งได้ก็ถือว่าดีเลยนะคะ เมื่อกี้ก็แกะให้ทุกคนดูไปแล้วก็จะมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ปากกาอันนี้นะคะ ของ Apple นะคะ ของ iPad ก็อันนี้ก็สั่งมาให้ลูกสาวนะคะ เอามาไว้ใช้ในการเรียนนะคะ เนาะ โอเคนะคะ ก็เป็นอันว่า ดีนะคะ ใช้ใช้ได้ดี แล้วก็เราก็ต้องดูต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็ ก็คือโอเคนะคะ ก็น่าจะเป็นของแท้แหละเนาะ สำหรับการรีวิวปากกาวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ก็สัญญาแล้วว่าจะเอามาให้เพื่อนๆดู เมื่อปากกามาถึงนะคะ วันนี้ก็มาถึงแล้วเรียบร้อย ก็เป็นที่น่าพอใจนะคะ การสั่งซื้อของจาก ลาซาด้า นะคะ ของถูกและดีนะคะ ส่งเร็วแล้วก็สะดวกสบายไม่ต้องไปหาซื้อนะคะ เพราะว่าไปหาซื้อจากร้านแล้วมันไม่มีเราก็เลยสั่งจากเว็บ ลาซาด้า มานะคะ เพราะว่าหาทุกที่แล้วไม่มีนะคะ ในจังหวัดระยองคือไม่มีนะคะ ก็มาได้ตรง ลาซาด้า นี่นะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมและการติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เพลินด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม